ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อ่ะ EP นี้เป็นไง เขาก็เขา
ทดสอบ
สรุปที่ปีปีตรงมาก็คือแบบทดสอบแบบหนึ่ง
ใช่ของเจ้าสมุทรของเทพสมุทรมาแบบ
ใช่
มาลองเชิงดูว่าถังซานจะยังไง
ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้
อืม จะช่วยเพื่อนหรือจะยังไงอะไรยังไง
อืม
สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจถูกว่า ช่วยเพื่อนทั้งหมดไม่ศิลาโลภให้ใครทั้งนั้น
แต่เขาบอกอยู่นะว่า เขาที่เขาตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเขารู้ว่าไม่ใช่ปีปีตงรู้ว่ามันเป็น่แบบทดสอบเขาก็เลยคิดว่าถ้ามันเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยจริงๆในชีวิตจริงอ่ะเขาจะทำยังไงดีนะเนี่ยเขาก็ยังมีความเป็นคนที่ยังลังเลอยู่มันยังไม่แบบมันยังไม่สุดอ่ะ
ใช เออ อืมใช่ เออ ใช่ใช่
เหมือนเขายังแบบเป็นคนที่เด็ดขาดไม่สุดคือเขายังมีความห่วงกังวลคือแบบเขารักคนอื่นมากกว่าตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่
รักเพื่อนฝูงรักแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
นั่นแหละถ้าเนี่ยอันเนี้ยคืออาจจะเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของถังซานถ้าวันหนึ่งเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเขาอาจจะ
จุดอ่อนแน่นอน 100% ยิ่งของแบบเสี่ยวอู่นี่
ใช่ เขาอาจจะยอม ยอมปล่อยทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยคนที่ตัวเองรักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืมจุดนี้ก็ยังผ่านไปไม่ได้หรอกที่จริงอ่ะเมื่อกี้ที่ผ่านได้ก็เพอรู้ว่ามันเป็นแบบทดสอบเพราะว่าจะจับจุดได้ว่าไม่ใช่ปีปีตรงตัวจริง
ใช่ เออถ้าบีบีตรงตัวจริงอ่ะต้องฆ่าเขาแล้ว
ใช่เขาไม่มาให้แบบข้อเสนออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ เออเพราะไม่ใช่พี่เสียเนาะพี่เสียนะชอบให้เขาเสนอ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อที่เขาพูดเปรียบเทียบกับพี่เสียที่แรกก็งงตอนพูดว่าเอ้าหมายถึงว่าพี่เสียปลอมตัวมาเหรออ๋อไม่ใช่เขาพูดว่าพี่เสีย่นะเป็นคนที่ให้ข้อเสนอ
ไม ใช
แต่ทางซาเอยแต่ปีปีตงอ่ะจะเป็นคนที่ถ้าฆ่าก็ฆ่าเลย
่ ใช่ทางซานเออไม่ใช่ปีบีตงไม่เคยให้ข้อเสนอเลยอะมีแต่พี่เสียแบบ
อืม
แกให้สองรอบเลยอะ
อืม
อยากได้แฮง
แล้วแสดงว่าคนที่เฝ้าเสาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้หมายถึงไม่หมายถึงว่าไม่ได้อ่อนขนาดนั้นใช่ปะที่เธอพูดว่าเฮ้ยเขาทำไมเออ
ไม่ได้ตาย ใช่ อ่อนแอจังอะเสาเขาก็เสาเราอะผู้ทำพิธีอะ
ที่จริงมัน ที่จริงมันเป็นแค่ฉากแบบลวงตาเฉยๆเขาก็เก่งอยู่
โอ้ หรือว่ามันคนละระดับกันเลยก็คือ อีกฝั่งหนึ่งอะไม่ใช่เสาแต่เป็นผู้ทำพิธีระดับเรียงลงมาไง แต่ของเราเป็นคนเฝ้าเสาแต่มันก็คล้ายๆกันเนาะมองอีกมุมหนึ่งอะเนาะมันเหมือนกับ
อืม คนเฝ้าเสา อ่า
คล้ายๆกันเลยอะ
อื
อืมแต่ไปเรียกผู้ทำพิธีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเฉยๆ
ใช่ <chuckles> อืม
ถึงเจ็ดอืม
ใช่แล้วก็ มีด่านอะไรอีกด่านจิตใจของอันนั้นผ่านมาแล้วเนาะอันนี้ของบีปีตง
ใช่ด่านมันเป็นด่านความโลภก็คือเข้าไปปุ๊บ
อ๋อ
เทพซิวหลัวบอกเลย เจ้าอยากเป็นไหมไม่ต้องผ่านการทดสอบ
อ่า
เออแล้ว บรรยายมาเลยว่าดียังไงเขาเก่งยังไงเขาเก่งที่สุดเขาเป็นหนึ่งในสามเทพอะไรเนี่ยโอ้โห
เขามาขายของ ฟิลแบบว่า
ขายตรงเลยอะ
คือเทพสมุทรอะปล่อยให้เขาเข้าไปขายของได้เลยเต็มที่เพื่อที่จะ
เขาขายเต็มที่ เออตัวจริงมาด้วย
ตัวจริงเลยเพื่อที่จะทดสอบจิตใจถังซาน
อืม เออ
สรุปเขาก็ไม่เอาอยู่ดีเพราะว่า
ใช่
เขาก็รู้สึกว่า เขารักเหมือนอาจารย์เขาก็บอกว่าเขาแบบเขารักเทพสมุทรเออเทพสมุทรคือเป็นคนที่เขาแบบว่าตั้งแต่เขาได้ไอตัวที่เป็นอันนั้นมา
ใช่ คอย ช่วยเหลือตลอดอ่ะ สมุดครอบเอกภพ
เหมือนตัวนี้ก็ช่วยเขาตลอดไงอยู่ด้วยกั่นมาตลอดก็รู้สึกถึงความผูกพันแล้วก็รักแบบอาจารย์เคารพแบบอาจารย์
ใช อืม ใช่เหมือนอาจารย์ลูกศิษย์แล้วแบบ
เขา ใช่เขาไม่หักหลังอยู่แล้วถังซานอ่ะ
อืม
อืมเขาก็ ไม่มีทางที่จะทิ้งอะไรไปเอาอะไรที่สูงสุดคือเขาคงจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าถึงเขาจะอยู่เป็นเทพที่ไม่สูงสุดแต่เขาก็เก่งสูงสุดได้นะถังซาน
เออไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้วนะ
ไม่มีอะไรสู้ได้อยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่ชอบ เขาแบบเหนือคนอื่นอยู่แล้วอะอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เคยมีใครเป็นมาก่อนเขาก็สามารถทำได้อะ
เออ โอ้โหคิดดูดิเธอถ้าสมมติถ้าทวดถังซานสืบทอดอันนี้ได้อะแล้วยืนคู่ถังซานนะคิดดูดิ
อืม อืม
ใครจะไปสู้วะ
ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าถ้าสืบทอดแล้วอะจิตใจมันต้องเป็นคนแบบไหนอะหมายถึงว่าเขาจะโดนครอบงำอะไรไหมเพราะว่าเมื่อกี้
อืม อืมโดนอยู่นะ
ที่มาขายตรงกับถังซานอะมันขายแบบน่ากลัวขายแบบครอบงำแบบมันไม่ใช่คนดีอะ
เออแบบครอบงำ มีถังซานตอนแบบหน้ากากเป็นปีศาจแล้วตาแดงแบบมันจะควบคุมไม่อยู่
<laughs> ใช่ เขาจับจุดอ่อนของถังซานในก้นหลืบของหัวใจได้ไงว่าเป็นคนที่ ต้องการที่จะเอาชนะแข็งแกร่งเพื่อที่จะ
แข็งแกร่ง
แบบทำลายจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้ได้เขาก็เลยเอาตรงนี้ขึ้นมาขายมาชู
อืม ใช่ อยากแข็งแกร่งเพื่อปกป้องคนอื่นอะไรให้แบบ
ใช่ อืม แล้วก็มีอีกบททดสอบหนึ่งเสี่ยวอูไงที่น้องเสี่ยวอูโดนดูดเข้าไปอะ
เออ
ที่อันนี้บททดสอบที่กะโหลกที่กระดูกที่หูอืม
ใช่ อืมจะดูสติปัญญาเข้าไปปุ๊บตอนเข้าไปเสียวก็เป็นกระต่ายเลยนะตอนแรก
อ่า
รู้แต่ถังซานก็เกือบเลือกผิดนะไปดมกลิ่นว่าเอ้ยกลิ่นคนนี้กลิ่นหญ้าว่ะซ่าน
ใช่ อืมคนนั้นเขาอะทำการบ้านมาดี
เออ
เอ้ยต้องกินหญ้านะ
เออ ไปมาปุ๊บจะจุ๊บเขาละไปตังหงิดเรื่องหวีผมตอนแรกว่าจะหวีก่อนแต่ก็ไม่ให้หวี
เออ ใช่ อ่า
ทั้งที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่เขาแบบ รู้กันแค่สองคนว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากเพราะเป็นแบบว่าหวีจากแม่ของเขา
อ่าเป็นหวีจากแม่แล้วก็คนที่จะหวีผมให้ก็คือแค่คนเดียวก็คือ
เออ ใช่คนที่เป็นแฟนที่เขาแบบคนสำคัญในชีวิตเขาอะถึงจะห่วีได้
ใช
ซึ่งมันก็แปลกที่เขาไม่ให้หวีทางสายก็เลยเอ๊ะคิดได้พอดีเกือบจุบ
เออ เห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเนาะเห็นเรื่องหวีเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเหมือนดูเหมือนไม่ใช่เสี่ยวอูอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่มันเป็นกิมมิคของเรื่องนี้เลยอันเนี้ยมันเป็นสำคัญที่สุดเลยอะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ก็เลย รู้แล้วก็ไปเจอกระต่ายแล้วก็ผ่านได้จุ๊บกันจริงๆ
ผ่าน กระต่ายน้อยเกือบหมดเวลานะ
<chuckles>
เวลาเกือบหมดอ่ะ
คือต้องจุ๊บตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า
ไม่
พอดีเหรอหรือว่ายังไง
เวลาเที่ยงคืนอ่ะ
ก่อนเนาะ อ๋อก่อน
คือหมดเวลา
อ๋อ
ใกล้จะหมดมันกระชั้นชิด
อืมอืม
กระต่ายไปนอนอยู่นั่นพอดีก็เลยเจอเลย
อืม อืมโอเคเดี๋ยวดู
อืม
EP ต่อไปนะคะ
ครับ